ค่ะสวัสดีนะคะพี่ๆค่ะสวัสดีค่ะมาพบกันเช่นเดิมนะคะพี่98ร้านนัดพระเครื่องนะจ๊ะพี่จะสแกน QR Code เพื่อเพิ่มเพื่อนนะคะพี่98ร้านนัดพระเครื่องนะคะ 062-617-2609 นะคะพี่จะสแกน QR Code แล้วเราจะเป็นเพื่อนกันนะจ๊ะจ้าพี่มาชมชิ้นแรกกันก่อนเลยนะคะพี่ค่ะชิ้นแรกนะคะเป็นพระสิงห์หนึ่งนะคะพี่เป็นพระสิงห์หนึ่งนะพี่นะเนื้อออกสำริดนะคะพี่ค่ะเนื้อออกสำริดแบบนี้เลยหน้าตัก5นิ้วนะคะพี่หน้าตัก5นิ้วเป็นพิมพ์ฐานสูงนะพี่นะเดี๋ยวให้พี่ชมใกล้ๆนะคะเป็นพิมพ์ฐานสูงแบบนี้นะคะใต้ฐานเป็นดินไทยเก่าๆแบบนี้นะคะพี่ค่ะนี่5นิ้วนะคะพี่หน้าตักนะ5นิ้วนะจะพี่หน้าตัก5นิ้วสวยงามแบบนี้นะคะพี่สูงนะคะพี่สูงประมาณ12นิ้วนะคะพี่ค่ะนี่จ้ะ ด้านข้างนะคะพี่ด้านหลังนะคะพี่ขาจ้ะด้านข้างอีกครั้งหนึ่งนะจ้ะ นี่จ้าสวยๆแบบนี้นะคะพี่ 1,500 นะคะพี่ขา 1,500 นะพิมพ์นี้จะเป็นพิมพ์ฐานสูงนะคะพี่เป็นสิงห์หนึ่งนะพี่เนาะจ้ะ 1,500 นะจ๊ะพี่5นิ้วนะ 1,500 นะจ๊ะต่อมานะคะพี่ขามาชม นี่จ้ะพี่ หลวงพ่อโสธรนะคะพี่ขา แป๊บหนึ่งนะจ๊ะหลวงพ่อโสธรนะคะมาเป็นกล่องแบบนี้นะคะพี่80ปีกรมตำรวจนะสำหรับพี่ท่านใดที่เข้ามาชมใหม่นะคะพี่ฝากกดไลค์กดกระดิ่งติดตามให้นัดหน่อยนะคะพี่เขาเรียกเหรียญอาร์มนะพี่เนาะนี่มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะจะมีด้วยกันถึง3เหรียญนะจะให้พี่ชมทีละเหรียญเลยนะคะพี่ค่ะเริ่มที่เหรียญแรกก่อนนะพี่เนาะนี่จ้านี่ จ้ะเป็นหลวงพ่อโสธรนะพี่นะสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่นี่เป็นเหรียญแบบนี้เลย1ชุดจะมีด้วยกันถึง3เหรียญนะคะพี่อันนี้เหรียญที่2เนาะจ้ะ1ชุดจะมีด้วยกันถึง3เหรียญนะพี่นะ80ปีกรมตำรวจนะคะพี่จ้ะ เหรียญที่3นะจ๊ะพี่ค่ะเหรียญที่3จะเป็นคล้ายๆเหรียญเงินหน้ากากทองแบบนี้นะจ๊ะพี่ แบบนี้เนาะจ้ะชัดเจนแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่1กล่องนะคะพี่ขา1กล่องมีด้วยกันถึง3เหรียญ 1,200 นะจ๊ะพี่ 1,200 นะจ๊ะพี่ 1,200 ต่อมานะคะพี่เป็นเหรียญเสด็จพ่อร5นะคะพี่ค่ะเสด็จพ่อร5เนาะเป็นเหรียญแป๊บนึงนะคะพี่นะดูใกล้หน่อย เป็นเหรียญ ปี 2,500 หรือเปล่าไม่แน่ใจนะพี่นะ 2,500 นะคะพี่ค่ะอันนี้เป็นเหรียญแจกนะคะพี่ แจกชาวเขานะพี่นะ แจกชาวเขานี่จ้ะ เป็นเหรียญเสด็จ พ่อร9นะคะพี่เป็นเหรียญร9นะคะพี่จังหวัดน่านเนาะนนะพี่เนาะ001370นะพี่นะนี่ เหรียญนี้สวยนะพี่นะนี่จ้ะมาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะพี่นะกล่องจะเก่าๆไปหน่อยนะพี่นะนี่จ้ะอันนี้ 1,200 เช่นกันนะคะพี่นะจ๊ะต่อมานะคะพี่เป็น25พุทธศตวรรษนะคะพี่ปี 2500 นะคะ จ้ะพี่นี่จ้า25พุทธศตวรรษนะคะพี่ นี่อันนี้เป็นพิมพ์หางหงส์นะคะพี่ขานี่หางหงส์เนาะเป็นเนื้อตะกั่วพิมพ์หางหงส์นะคะพี่มีเข็มนะคะรุ่นนี้มีเข็มนะคะพี่ขานี่จะมาพร้อมกล่องสวยๆแบบนี้เลยพี่กล่องกำมะหยี่สีเหลืองสวยงามแบบนี้เลยนะคะพี่ขา นี่จ้ะกล่องนี้นะจ๊ะพี่อยู่ที่900บาทนะจ๊ะพี่900บาทนะสำหรับ25ศตวรรษนะคะต่อมานะคะพี่เป็นหลวงปู่ดูนะคะพี่ค่ะหลวงปู่ดูวัดสแกอยุธยานะคะพี่หลวงปู่ดูวัดสแกนะ จ้ะพี่นี่ หลวงปู่ดูนะคะพี่เราจะซูมให้พี่เห็นเป็นเนื้อลมดำนะพี่นะนี่ เนื้อสีออกลมดำแบบนี้ วัดสแกปี22ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะมียันแบบนี้นะจ๊ะพี่ชอแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋านี่ไง หลวงปู่ดูนะพี่นะคมกิ๊บเลยพี่สวยงามนะจ้ะอันนี้700นะคะพี่อยู่ที่700นะคะต่อมานะคะพี่มาชมโปรโมชั่นนะคะองค์ละ600คู่ละ องค์ละ600คู่ละ1,000นะคะพี่ค่ะเริ่มที่เหรียญแรกก่อนเลยนะคะพี่เหรียญแรกนะคะพี่ค่ะนี่ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่อันนี้ไม่ทราบที่เนาะนี่จ้ามีรอยจานเล็กน้อยนะคะพี่ค่ะมีรอยจานอักขระอยู่นะคะ เห็นนะคะพี่ว่ามีรอยจานเนาะนี่จ้ะเหรียญเก่าๆนี่ไม่ทราบที่นะคะจาก600นะจ๊ะต่อมาเป็นเจ้าสัวนะคะพี่เจ้าสัวหลวงปู่บุญนะคะพี่ เจ้าสัวหลวงปู่บุญนะคะพี่คาบเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ขา จะ ใส่ถุงซีลนะคะพี่มีรอยจานนะพี่นะมีรอยจานนะจ๊ะนี่จ้ะพี่600เช่นกันนะคะพี่600เช่นกันต่อมาเป็นปักน้ำนะคะพี่ค่ะปักน้ำ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะด้านข้างนะคะพี่ด้านหลังนะคะปักน้ำนะสมเด็จปักน้ำนะคะพี่นี่จ้าใต้ฐานจะเป็นแบบนี้องค์นี้ก็สวยนะพี่นะอันนี้600นะคะโปรโมชั่นนะคะพี่แตกต่างกันไปเนาะพี่เนาะจ้ะต่อมานะคะจะเป็นแหวกม่านะคะพี่เนื้อผงน้ำมันนะคะเป็นของหลวงพ่อกวยนะคะพี่ ด้านหลังจะเป็นลายนิ้วมือกดแบบนี้นะคะพี่ขา จ้ะ และบรรยายพี่ฟังตามที่นัดเห็นเนาะพี่เนาะไม่ได้ว่าอวดอ้างโม้อะไรเลยจ้ะพูดตามที่เห็นเลยจ้ะพี่จ๋าพูดตามผัดจริงที่เห็นเลยนะจ๊ะ600นะจ๊ะพี่จ้าต่อมานะคะพี่ อันนี้เป็น หลวงพ่อน้อยนะคะพี่ค่ะ EP นี้ลดสุดๆเลยนะคะพี่หลวงพ่อน้อยนะอันนี้ไม่ใช่งานะคะพี่เป็นเขี้ยวนะคะเป็นเขี้ยวเสือนะคะพี่แกะเป็น ราหูอมจันทร์หลวงพ่อน้อยนะคะพี่ขานี่สวยงามเช่นกันนะคะพี่องค์นี้600นะจ๊ะพี่ต่อมานะคะเป็นหลวงพ่อทานะคะพี่ขา หลวงพ่อทานะคะพี่นี่ จ้ะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านข้างนะคะจ้ะใต้ฐานนะวันนี้มีจัดส่งของทุกรายการนะจ๊ะพี่วันนี้มีจัดส่งของนะองค์นี้ก็600เช่นกันนะคะพี่ขาต่อมานะคะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะตัวทอนะคะพี่ตัวทอนะคะหลวงปู่ทวดตัวทอนะพี่เนาะหลังหนังสือนะพี่นะนี่ จ้ะใต้ฐานเป็นแบบนี้เป็นตัวทอนะคะพี่สวยงามแบบนี้เลยองค์นี้ก็600เช่นกันนะจ๊ะพี่ต่อมาวัดอนงนะพี่นะปิดตาแม่กสิทธิ์นะคะพี่ นี่จ้า นี่ค่ะ ปิดตานะคะแม่กสิทธิ์นะใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจะพี่จ๋านี่ไม่ชัดเจนยังไงพี่ขอภาพเพิ่มเติมทางไลน์ได้เลย600เช่นกันนะคะพี่ขาต่อมานะคะพี่เป็นคุณแม่ชีบุญเรือนนะคะพี่ขา คุณแม่ชีบุญเรือนนะคะพุทโธน้อยนะพี่นะนี่ คุณแม่ชีบุญเรือนพุทโธน้อยนะคะนี่จ้า จ้ะใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะนี่จ้ะ ไม่ชัดเจนพี่ขอภาพเพิ่มเติมได้เลยสำหรับคุณแม่ชีบุญเรือนนะคะ600เช่นกันนะคะพี่ขาต่อกันเลยนะจ๊ะ เป็นหนุมานนะจ๊ะพี่ หนุมาน ลายฐานเป็นแบบนี้นะคะค่ะพี่ขา600เช่นกันนะคะพี่600เช่นกัน หลวงพ่อเงินนะจ๊ะพี่หลวงพ่อเงินจ้าพิมพ์ขี้ตานะจ๊ะพี่จ๋านี่อ้วนๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะพี่ขา ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะนี่จ้ะ สวยงามแบบนี้นะจ๊ะพี่องค์นี้600เช่นกันนะคะพี่ขา600สวยงามมากเลยต่อมานะคะพี่จะไปที่องค์ละ700นะคะพี่เริ่มที่องค์นี้ก่อนเลยนะจ๊ะ นี่จ้าอันนี้เป็นราหูนะจ๊ะพี่เป็นกะลาตาเดียวแกะเป็นราหู นะคะพี่ สวยๆแบบนี้เลยด้านหลังมีรอยจานอักขระชัดเจนแบบนี้เลยอันนี้700บาทนะจ๊ะ700นะจ๊ะ ต่อมานะคะพี่ขาเป็นนี่จ้า พระกิ่ง ดูหน่อยนะคะ น่าจะเป็นกิ่งหลวงปู่ทิมนะพี่นะอันนี้ พระกิ่งอ่ะพี่ไม่แน่ใจ ไม่ทราบที่ดีกว่าพี่เนาะเดี๋ยวผิดพลาดพระกิ่งนะเผื่อพี่ท่านใดทราบนะองค์นี้700นะจ๊ะพี่700บาทจ้า ต่อมานะคะเป็นจอบหลวงพ่อเงินนะคะพี่สวยคมกริบเลยนะจ๊ะจอบชิ้นนี้นะ700นะจ๊ะพี่700บาทนะจ๊ะสำหรับจอบนะ700บาทนะจ๊ะ ต่อมานะคะพี่ เป็นปิดตานะคะพี่อันนี้ไม่ทราบที่เนาะ จ้ะเป็นปิดตา แบบนี้จ้ะอันนี้นั้นไม่ทราบที่จริงๆเลยพี่พระปิดตานะจ๊ะ700บาทจ้าพี่จ๋า700บาท ต่อมาเป็นปากน้ำนะคะพี่ ปากน้ำนะคะพี่หานี่ปากน้ำนะองค์นี้สวยพี่ใส่ตลับมาเรียบร้อยแล้วนะคะพี่องค์นี้700เช่นกันนะคะพี่700บาทเช่นกันนะคะพี่หา700บาทนะสำหรับปากน้ำนะคะพี่ต่อมานะคะพี่หาจะไปที่องค์ละ900แล้วนะคะพี่700หมดแล้วนะจ๊ะจะไปที่900นะคะพี่ขา900นะคะพี่ แม่ชีบุญเรือนนะจ๊ะพี่เป็นเนื้อสีดำแบบนี้นะคะพี่ ด้านหลังชัดเจนนะคะพี่นะรอยจานอักขระสวยงามเลยนะจ๊ะองค์นี้นะคะพี่900บาทนะสำหรับคุณแม่ชีบุญเรือนเนื้อดำนะ900บาท ต่อมานะจ๊ะพี่เป็นแผ่นนะคะพี่เขาเรียกอะไรพี่ แผ่นนะคะพี่เป็นแผ่นหลวงพ่อเดิมอ่ะพี่มันก็เรียกไม่เป็นด้านหลังมีรอยจานอักขระสวยงามแบบนี้เลยค่ะพี่ค่ะเป็นสีธงชาติแบบนี้นะคะพี่นี่เป็นสีธงชาติแบบนี้นะคะพี่ค่ะสวยงามนะชิ้นนี้900นะคะพี่900ขออนุญาตไม่ลดแล้วนะคะพี่รายการนี้ไม่ได้ลดแล้วนะจ๊ะ900นะจ๊ะต่อมานะจ๊ะพี่มาชมนี่จ้า สิงห์นะคะพี่สิงห์ นี่จ้ะ จับขอบมาแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้นี่จ้ะ จับขอบมาสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่สิงห์ตัวนี้นะจ๊ะพี่900เช่นกันนะขึ้นคอได้เลยนะพี่นะ900เช่นกันไม่ก้องแกงนะพี่ตัวโตอยู่ขึ้นคอได้เลยต่อมานะคะพี่ชมสมเด็จนะคะพี่ค่ะ อ๋อตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อนพี่ นี่ตรงนี้ก่อนวัดสตือก่อนนะพี่นะ สวยๆแบบนี้เลยด้านข้างนะคะพี่ ด้านหลังนะคะด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะคะพี่ใต้ฐานนะคะองค์นี้900เช่นกันนะคะพี่900เช่นกันองค์นี้ลดได้นิดหน่อยนะพี่นะองค์นี้ลดได้นิดหน่อยนะ900เช่นกัน ต่อมานะคะพี่คะ ชม สมเด็จนะคะพี่ สมเด็จ นี่จ้ะ นี่จ้า ด้านในตลับจะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ นี่จ้ะพี่สวยงามแบบนี้นะคะใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะนี่เลยจ้าสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะนี่จ้ะพี่มาพร้อมตลับแบบนี้เลยนะคะพี่ขามาพร้อมตลับสวยๆแบบนี้เลยด้านหลังเป็นวัดระฆังแบบนี้นะคะพี่สมเด็จวัดระฆังแบบนี้นะคะองค์นี้สวยงามมากนะจ๊ะพี่องค์นี้สวยงามมากนะคะพี่900จ้าพี่จ๋า900ต่อมานะคะพี่องค์นี้ก็สวยเช่นกันไม่แพ้กันเลยด้านหลังมีคำว่าบุญนาคนะคะพี่900เช่นกันนะคะพี่นี่จ้ะพี่องค์พระจะเป็นแบบนี้นะวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะด้านข้างด้านหลังนะคะพี่ด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะคะวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะพี่ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้นะจ้ะองค์นี้นะจ๊ะพี่จ๋าใส่ตลับด้วยจ้ะพี่ใส่ตลับบุญนาคปิดแบบนี้สวยงามเลยจ้ะพี่จ๋านี่สวยงามเลยนะจ๊ะมีเข็มไปให้เรียบร้อยนะพี่นะนี่900เช่นกันนะคะพี่900เช่นกันต่อมานะคะเป็นหลวงปู่ทวดจ้ะอันนี้แกะไม่ได้พี่อันนี้97แกะไม่ได้เลยพี่แน่นเลยเอาใส่มาเรียบร้อยแน่นแบบนี้แล้วเป็นตลับเงินชุบคล้ายๆเงินชุบนาคนะพี่นะชุบนาคนะ900เช่นกันนะจ๊ะพี่900เช่นกัน ต่อมานะจ๊ะ จะไปที่ นี่นะจ๊ะพี่โคชสิงห์นะคะพี่โคชสิงห์อาจารย์เฮงนะพี่นะนี่ใต้ฐานเป็นรอยจานแบบนี้สวยงามแบบนี้เลยอันนี้ 1,500 นะพี่นะ 1,500 นะคะพี่ขา 1,500 นะจ้ะต่อมานะคะพี่นี่อันนี้เป็นสมเด็จนั่งสิงห์นะพี่นะ สมเด็จนั่งสิงห์นะนี่ หลวงพ่อหอมนะสมเด็จนั่งสิงห์ด้านหลังมีรอยจานเล็กน้อยนะคะพี่แต่เห็นชัดอยู่สำหรับสมเด็จนั่งสิงห์นะพี่นะ 1,800 นะพี่นะจะแพงกว่า โคชสิงห์นะพี่ 1,800 นะจ๊ะสมเด็จนั่งสิงห์นะจากพี่ท่านใดชอบนะจะใส่ตลับไปให้นะจ๊ะพี่จ้ะ 1,800 นะคะพี่ขา ต่อมานะจ๊ะ นี่เลยจ้ะ พระกิ่งไพลีพินาศจ้ะพี่จ๋าพระกิ่งไพลีพินาศนะคะพี่ สวยพี่มีเสียงกิ่งดังกังวานองค์นี้คมสวยงามมากเลยนะคะพี่พระกิ่งนะจ้ะ 1,500 นะคะพี่ 1,500 นะคะต่อมานะคะเป็นวัดบวรนะพี่นะ วัดบวรอันนี้ไม่มีเสียงกิ่งนะพี่นะเก่าสวยเดิมแบบนี้เลยจ้ะพี่วัดบวรอันนี้ไม่มีเสียงกิ่งนะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะ 1,500 เช่นกันนะจ๊ะพี่ 1,500 เช่นกันจ้ะต่อมานะคะพี่รายการต่อไปเป็นนี่จะมีเล่มน้อยนะจ๊ะพี่ตรงนี้เป็นเงินนะคะรัดแหนบเงินนะคะพี่ตรงนี้เป็นงานะคะพี่ด้ามจับเป็นงานะเล่มน้อยๆแบบนี้นะจ๊ะพี่มีดสาลิกานะ 2,000 บาทจ้า นี่เล่มที่1 2,000 บาทเล่มที่2นะจ๊ะพี่ 2,000 บาทเช่นกันนะจ๊ะพี่นี่จ้ะ สวยงามแบบนี้นะคะพี่นี่เป็นของเก่าหายากนะ นี่จ้ะเป็นงานี่เป็นงาทั้งหมดนะพี่นะรัดแหนบเงินนะจ๊ะนี่อันเล่มนี้นะจ๊ะพี่เล่มนี้นะจ๊ะ อยู่ที่ 2,000 บาทเช่นกันนะจ๊ะพี่ 2,000 บาทเช่นกันเลยสวยงามแบบนี้เลยนะจ๊ะ จ้ะสำหรับ EP นี้นะต้องขอกราบขอบพระคุณพี่ๆนะคะติดตามรับชมรับฟังนะคะพี่กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะกดติดตามให้นัทหน่อยนะจ๊ะคนติดตามยังน้อยมากสำหรับ EP นี้เนี่ยต้องขอกราบขอบคุณพี่ๆนะจ๊ะสวัสดีจ้า